เธียร์รี่ อองรี ตำนานอาร์เซนอลออกมาพูดถึงเทนฮากและเกมที่อาร์เซนอลชนะแมนยูที่แฟนผีควรฟัง ผมมีความสุขที่อาร์เซนอลชนะ และพวกเขาก็สมควรได้รับชัยชนะหลังจากฟอร์มการเล่นในครึ่งหลังของพวกเขา แต่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดดูแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ภายใต้การคุมทีมของเทนฮาก บอกตามตรงว่าผมเป็นแฟนตัวยงของเทนฮากเลยล่ะ และผมชอบเขานะ เขาเป็นโค้ชที่ผมแนะนำให้โจน ลาปอร์ต้า หลังจากที่คูมันโดนไล่ออกที่บาร์ซ่า เขาเป็นอัจฉริยะ วันนี้เราได้เห็นทีมที่พัฒนา สาม ปี เทียบกับทีมที่พัฒนาเพียง หก เดือน รวมถึงทีมที่ได้พัก หนึ่ง สัปดาห์ พบกับทีมที่ได้พักแค่ สอง วัน แต่แมนยูกลับสู้ยิบตา ซึ่งสำหรับผมมันน่าแปลกใจมาก ผมคิดว่าอาร์เซนอลจะขย่มแมนยูตั้งแต่เริ่มเตะ และผู้เล่นของยูไนเต็ดจะหมอบกระแต แต่ผมต้องคิดผิด เพราะข้อเท็จจริงก็คือยูไนเต็ดครองบอลได้ดีกว่าเราด้วยซ้ำในครึ่งแรก คุณให้เวลาเทนฮากอีกหนึ่งปีสิ และสนับสนุนเขาในตลาดนักเตะที่จะมาถึง ยูไนเต็ดจะเป็นทีมที่น่าจับตามอง และนี่ไม่ใช่การดูหมิ่นเซอร์อเล็กนะ แต่ถ้าเทนฮากทำสิ่งที่ถูกต้องที่ยูไนเต็ดได้สำเร็จ พวกเขาจะกลายเป็นทีมฟุตบอลที่น่าดึงดูดมากกว่าสมัยที่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันคุมทีมอยู่ซะอีก ที่มาจาก เอส ซี บี Sport และ Amazon Prime นะครับ แมนยูยังมีเส้นทางให้เดินอีกยาวไกลเชียร์กันต่อไปนะเด็กผี ข่าวสารกระชับฉับไวติดตามไว้ RiderFootballNews ขอบคุณครับ